นี่ไงเขียวหิวใช่ป่ะยื่นออกมานอกกรงแล้วเขียวหิวแล้วลูก
ไม่
อ่าพิง
อาอาปะเดือบา
พิงแอนไม่กลัวเลยเหรอลูกเหรอ
ไม่ตรวจ
โอ้พิงแอนชอบชอบสัตว์ชอบสัตว์ใช่ไหมลูกเป็นเด็กที่รักสัตว์ใช่ไหมลูก พิงแอนพิงแอนรู้จักดอกอัญชันไหมลูก อันเนี้ยดอกอัญชันเนี่ยเป็นดอกที่เจ้าเขียวนี่อีกัวน่าของเราชอบกินมากเลยแล้วช่วงเนี้ยรอบๆบ้านของเราเนี่ยต้นอัญชันเนี่ยขึ้นเยอะมาก เดี๋ยววันเนี้ยเรามาเก็บดอกอัญชันให้อีกัวน่ากินกันนะลูกนะโอเคไหม อ่าเดี๋ยวพ่อส่งอาวุธให้พิงมาอาวุธก่อน นี่อาวุธประจำตัวไปเก็บดอกอัญชันกันลูก เก็บเลยลูก เก็บให้หมดเลยลูกนะ ใช่นี่ลูกดอกอัญชันเยอะแยะเลยลูก เก็บเลยครับเจ้าเขียวชอบกินมากเลยลูก พ่อว่าดอกอัญชันเนี่ยก็เปรียบเสมือนขนมขบเคี้ยวของอีกัวน่าแหละลูก เจ้าเขียวกินบ่อยมากเลยชอบกินทุกวันเลยดอกอัญชันเนี่ย เก่งมากลูก เก็บง่ายไหมลูก ฮะ มีเยอะเลยลูกมีอย่างนี้หลายต้นเลยลูกนะ
อ้าวทำไมมันเอาหมดได้เนี่ย
ครับลูก
ทำไมมัน
มันเป็นสีม่วงลูกดอกอัญชันเป็นสีม่วงลูก
เฮ้ย
ใช่ระวังระวังหญ้านะลูกนะหญ้ามันคันลูก ใช่ครับเด็ดจากดอกนี้แหละครับเก่งมากครับ ใช่ลูก แล้วเก็บใส่ถังของเราไว้ ใกล้หมดต้นยังลูก ใกล้แล้วใช่ไหม นี่ลูกดอกม่วงลูกเก็บให้หมดเลยลูกดอกอัญชันยังไงเนี่ยดอกม่วงใช่ใช่นี่แหละดอกอัญชันลูก ขึ้นหลายต้นเลยแถวบ้านเราลูกตอนเนี้ย เจ้าเขียวชอบมากของโปรดอีกัวน่าบ้านเราเลยลูก เก็บให้เกลี้ยงเลยลูกนะเอาแต่ดอกลูกไม่เอาใบลูก เจ้าเขียวชอบกินดอกดอกม่วงๆอ่ะลูกนั่นละนั่นละ นี่นะครับดอกอัญชันเราเก็บดอกอัญชันดอกใหญ่ๆได้เยอะเลยอ่าใส่ถังเลยลูก เก่งมากลูก ประโยชน์ของดอกอัญชันนะครับข้อแรกเลยนะครับบำรุงสายตา แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้กับสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆส่วนข้อสุดท้ายสำคัญมากนะครับช่วยบำรุงผิวหนังของสัตว์นะครับและช่วยให้กระบวนการลอกคราบเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผิงอานยื่นยื่นดอกอัญชันให้อีกัวน่ากินอยู่นะครับเอาใส่ปากเลยลูก ใส่ปากเจ้าเขียวเลยใช่ใช่
มันหนีบมัน ตัดนิ้ว
มันไม่กัดนี่จับเป็นมีดจับเป็นมีดนี่หญิงนี่จับเป็นมีดให้มันกินอ่ะจับเออไปยื่นให้มันกินลูกมันรอกินอยู่ เห็นไหม เห็นไหมเจ้าเขียวชอบกินลูก
เดี๋ยวก็
เจ้าเขียวจะกินดอกอัญชัน
จะได้ยืดมา
ใช่ใช่เราก็เลยยื่นดอกอัญชันให้เจ้าเขียวกิน เพราะว่าถ้าเราเอาอาหารเนี่ยป้อนจากมือให้สัตว์กินเนี่ยสัตว์จะเชื่องกับเราลูกเข้าใจไหม
ก็จะมีประโยชน์มากเลย
ใช่ดอกอัญชันมีประโยชน์ลูก
ต้นกินเยอะๆต้นกินไม่หมด
ใช่เจ้าเขียวต้องกินเยอะๆกินให้หมดเลย นี่นะครับดูเจ้าเขียวกินดอกอัญชัน ให้เท่าไหร่ก็หมดครับ ชอบมากดอกอัญชันเนี่ย
เดี๋ยวจะจุด
เดี๋ยวก็ไม่จุกหรอกลูกมันกินเก่งลูกกินทั้งวันเลยเจ้าแก
ยิงตรงไปกับไอไปเก็บหลังบ้าน
ใช่ลูก
จะเก็บมายืดมาเลยเอ้า ทำไมตัวยาวจัง
อ่าลูกเอาให้กินเรื่อยๆเลยลูกเจ้าเขียวชอบมาก
บ้าบ้าทำไม ทำไมเจ้าเสือตัวยาวจัง
เจ้าเขียวตัวใหญ่ลูกเจ้าเขียวนี่ตอนนี้อายุประมาณเกือบสองปีแล้วลูกตัวใหญ่แล้วตอนนี้ นี่ไงเขียวหิวแล้วป่ะยื่นออกมานอกกรงแล้วเขียวหิวแล้วลูก
ไม่
อ่าพี่
อาอาปะดูบ้าน
พิงแอนไม่กลัวเลยเหรอลูกเหรอ
ไม่ตัว
โอ้พิงแอนชอบชอบสัตว์ชอบสัตว์ใช่ไหมลูกเป็นเด็กที่รักสัตว์ใช่ไหมลูก โอ้กินเก่งจังเลย
ไปอายุนั่นก่อน
พิงแอนไปเอาเก้าอี้มานะครับกะว่าแบบนั่งป้อนกันยาวๆเลยครับจะได้ไม่เมื่อยนะครับตอนนี้
ถึงนั่นแบบนี้ออกมาตรงนั้นนมพื้น
อ๋อนั่งอย่างนี้สบายกว่าใช่ไหมลูก
ก็บ้าดู
ชอบมากเลยใช่ไหม
ได้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวมีอีกมีอีก
เหลืออีกตัวนึง
ใช่
ได้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนลูก
อยู่หน้าอยู่เจ้าหนันพ่อ
อ๋อครับลูก ตอนนี้ผิงอันกำลังสนุกอยู่กับการป้อนอาหารกับอีกัวน่านะครับ
ตัวน่าจะมันตัวยาวจัง
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ได้ เอ้ย
อีกัวน่าชอบกินใช่ไหมลูก อีกัวน่ากินเก่งลูก ยังไงเป็นไง เห็นเห็นไม่กินเยอะแล้วอึ้งไหมลูก ให้เท่าไหร่ก็หมดลูกอีกัวน่าเนี่ย กินเก่งเก่ง
ทำไมไม่ปากอ่ะ
เดี๋ยวมันกินไม่ทันลูก นี่ไงมันกินก่อนมันกินไม่ทัน
เอาแลบดิน
มันแลบลิ้นเหรอ
มันแลบมีแต่ว่าอยากเดีย
อ๋อ นี่ไงสนุกไหมลูกให้อาหารสัตว์ลูก เห็นไหมบ้านเรามีสัตว์เยอะหลายชนิด เราก็เอาอาหารให้สัตว์ได้ เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับตอนนี้ เด็กๆจะได้มีอะไรทำนะครับยามว่างๆฝึกให้เด็กรักสัตว์นะครับ
อิ่มแล้วเหรอ
ฮะ
อิ่มแล้วเปล่า
อะไรนะผิง
อิ่มแล้วเปล่าที่ไป
ยังกินอยู่ไหมยังกินอยู่ อิ่มแล้วมั้ง
ตั้งแต่จะวนนอน
สงสัยจะง่วงนอนเหรอลูกเหรอ
เนื้อ อุ้ย
ไม่กินแล้วเหรอ
อะไร
หลังจากที่พิงอันป้อนดอกอัญชันให้อีกัวน่ากินจากมือแล้วนะครับตอนนี้เรามีถาดดอกอัญชันอีกหนึ่งถาดนะครับเอาให้เจ้าเขียวอีกัวน่าของเรากินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเจ้าเขียวจะกินไหมครับ นี่นะครับเจ้าเขียวกินต่อครับ อร่อยเลยครับปาร์ตี้ดอกอัญชันของเจ้าเขียวนะครับวันนี้ กินเยอะมากครับ
แต่มันชอบกิน
ดูจากสภาพแล้วคิดว่าตอนนี้เจ้าเขียวคงอิ่มแล้วนะครับ เพราะตอนนี้อีกัวน่าเจ้าเขียวเนี่ยลอกคราบอยู่ช่วงที่อีกัวน่าลอกคราบเนี่ยจะกินน้อยกว่าปกตินะครับ
นะจ๊ะกินนะจ๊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 ะเลยจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ